ถามคำถามอะไรเกี่ยวกับเฟรนด์ดี <coughs> ฮะ
นั่นน่ะสิคะหนูไม่เคยดูอ่ะสิ
หนึ่งคน ดูสิมีดูทั้งสองคนน่ะ ทำไงดีอ่ะ อุ้ยฮัลโหล คุณยาย มา หวัดดี ก็คือ นั่น น่าเศร้าเลยอ่ะ
อืมทำไมอะ
ก็คือซื้อเคสมา ใช่ไหม แล้วแบบว่า ก็คือตอนแรกซื้อมา ก็ไปสั่ง XS ทำไมก็ไม่รู้อะเธอคือเขาไม่ให้เลือกอะ
อืม
นึกออกปะว่ารุ่นอะไรเนี่ยแต่ไม่ได้ดูไงก็คิดว่า
อืม
search ไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยสั่งมารอบแรกคือสั่งผิดใช่ปะยายก็คือได้ทำการอ่ะเล่นเกมแจกต่อไปแล้วก็เลย อ๋อเหรอเขามีไลฟ์แถลงข่าวอยู่แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเล่นเกมก็เลยสั่งใหม่ ยายก็ได้เอาโทรศัพท์ของคุณยาย นะไปถามกับลูกน้องถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเยอูดด้วย
ไอโยโอ๊ต
ว่าอันเนี้ยรุ่นไหนอูดก็บอกว่า11 Pro แทนฉันว่าฉันถามเลยนะแม็กหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยยูบอกไม่แม็กไม่แม็กอันนี้ไม่แม็กก็เลยสั่งเลยผิดอีกแล้วอะ
เออ
เธอ อยากตายเลยอะ
เอออย่าเพิ่งตาย
ก็เลยอะแจกดีกว่า จะแจกนะ แต่ว่าต้องแบบว่าเธอต้องเป็นแฟนเฟรนนะ เธอต้องเป็นแฟนเฟรนนะ แฟนหนูอยู่ใต้ตึก คือใครเหรอแฟนหนูคือใครเหรอ เดี๋ยวจะดูแลให้นะจ๊ะ จะแจกให้แต่คือแบบก็อยากจะแจกให้กับแฟนเฟรนเท่านั้นอันนี้นะจ๊ะเสั่งมาจากเมืองนอกเลยอ่ะคือแบบค่าอันเนี้ยมันประมาณ600กว่าบาท
อืม
700ละกันหย่อน
ค่าส่งอีก
ค่าส่งก็คือ 1,000 บาท
เออ
ก็คือแบบจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยค่าส่ง1,000 บาท ยังใช้ไม่ได้เลยแบบ
สองรอบแล้วด้วย
สองรอบแล้วอ่ะ ใคร เป็นแฟนเฟรน เอาเหรอตอนนี้เขาจะแถลงข่าวเจเอ็มอยู่เหรอ
ใช่
อ้าว เดี๋ยวค่อยกลับมาละกัน
เอ้ยดูแถลงข่าว
<laughs> ตอบมาเร็วจะรีบรีบแจกเลยเดี๋ยวได้ไปถามว่าฟีบี้คุณยายชอบฟีบี้มาก หนึ่งชิ้นมีหนึ่งชิ้นเท่านั้นคุณยายชอบฟีบี้มาก พ่อฟีบี้กับแม่ฟีบี้ ที่เลี้ยงฟีบี้มา และแม่จริงๆของฟีบี้ชื่ออะไรมี3ข้อ ตอบได้ยากไปปะวะ ยากไปปะ
ไม่รู้อ่ะ
ตอบยากไปเหรอถามอันนี้ Hello from Portland ถามว่าถามเลยแล้วกันฟีบี้บุฟเฟ่มีพ่อชื่ออะไรเร็วตอบมาเลยเร็ว เร็ว อันนี้ iPhone 11 Pro
แม็ก
ไม่แม็กอันนี้ไม่แม็กอันนี้ไม่แม็ก
เอาไม่แม็กเอา
เธอตอบได้ไหมคำถามว่า พ่อของฟีบี้ ชื่ออะไร ฟีบ้ามีคนบอกฟีบ้าก็คือไปเลยจ้ะตอบผิดจ้ะ พ่อของฟีบี้ชื่ออะไร เร็ว Google เร็วตอบคนแรกจดชื่อ แล้วก็11 Pro นะ ไม่รู้ค่ะอ่ะให้ไม่ให้เราเล่น พ่อของฟีบี้ชื่ออะไร อุ๊ยมันฟาดหน้าตัวเอง เธอตอบได้ปะ จะรู้แต่ว่ามันเป็นแบบ close friend อะฟีโบไม่ใช่ฟีโบคือฟีบี้พยายามยุให้บิวตี้บุฟเฟ่อันนั้นร้านอันนี้ อันนั้นร้านเครื่องสำอางลูก เฟร็ดไม่ใช่แต่มันใกล้เคียงเธอ อุ๊ยมีคนตอบถูกเลยอะ แต่ว่าเธอ Google ใช่ไหม โจเซฟไม่ใช่โจเซฟเป็นชื่อกลางของ ไม่มีคนตอบถูกแล้ว โมชาลา โมชาลาลาโมชาลาลา โมชาลาลาโมชาลาลาถูกไหม
ใช
โม่ชาลาลาอ้าวโอเค โมชาลาลาจ๋า โมชาลาลา ก็ต้องทำอะไรนะ
direct message ให้
direct message มาให้คุณยายนะคะเอาที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์มาให้คุณยายหน่อยนะจ๊ะ หรือจะให้ยายทักไปหนูทักมาแหละนะแล้วเดี๋ยวคุณยายส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ ด่วนๆรับไปเลยอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องฝากหน่อยละกันเดี๋ยววันอาทิตย์นี้จะไปนี้แล้ว
ราชบุรี
ทำยังไงมันกลับด้านอ่ะ
อ่ะ <laughs> มันต้อง
จะมีทอดกฐินของกระเทยด้วยนะช้าไปตอบช้าไปไงนะมีทอดกฐินของเธอประจำปีรอบนี้ไปทำกันที่วัดอะไรนะวัดป่าหินสูงเจริญธรรมที่ราชบุรีแต่ว่าเป็นกฐินก็จริงแต่ว่ารายได้ที่รวบรวมรอบนี้จะไปมอบเป็นทุนการศึกษานะคะ เอฟทำอย่างนี้ได้นะเอฟ save แล้วก็กลับให้ได้อะ ไม่ได้แจกแล้วมีอย่างเดียว ทำไม่เป็นใช่ไหม
ยากจังเลยอ่ะ
อะไรนะ เอางี้เธอทำอันนี้มาเธอทำใส่โทรศัพท์เธอมา
เจ็บแหละ
เร็ว
แล้วโทรศัพท์แล้ว
โทรศัพท์ของเธอ
เอฟทับเดี๋ยวก่อนนะ
ส่งเอา save ในโทรศัพท์ตัวเองดีกว่ามันทำง่ายกว่าจริงๆลูกเอฟเชื่อแม่ ยายไปแม่สอดเมื่อไหร่ไม่ไปได้นะคะวันศุกร์นี้ถ้าจะเจอกันที่สวนผึ้งราชบุรีนะไปทอดกฐินมอบเงินให้ เป็นกฐินนะแต่ว่า เงินรายได้เราจะไปมอบให้กับไม่ใช่บอกว่าให้ save ใส่โทรศัพท์ง่ายกว่าจริงๆเนี่ยเลยพูดไม่จบสักทีอันนี้ แต่เราจะมอบรายได้เป็น ทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนวัดที่อยู่ในวัดป่าหินนะคะชื่อโรงเรียน อะไรอะ สมนึกวิทิตวรการนะจ๊ะเธอ ชาวราชบุรีก็แวะไปเจอได้นะซึ่งนอกจากคุณยายไปแล้วสามเทยไปแล้ว มีพี่ลีไปด้วยพี่อาร์มก็ไป จอร์จเวอาก็ไป กันสมายก็ไป ยายน้ำตาลก็ไป พี่กายก็ไป ลูกหลาน
ต้องทำไงนะ
นี่ save ไปยัง
save แล้วเนี่ย
อันนี้ iPhone ปะ
iPhone สิ
iPhone save แล้ว edit แล้วก็
เออ
นี่ อ่ะ done นี่ เหรอนะเธออุ้ยทำได้แล้วว่า แต่นะจอสิลดไฟมาหน่อยสิ เอาทำไม่เป็นอุ้ยตายละเป็นโทรศัพท์ของลูกแล้วพอไปกดลงก็คือ
มีลูกผู้ชายอยู่
<laughs> นะอ้าวเดี๋ยวก่อนนี่ดูนะคะ ไปนะมาทำแบบไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆกันนะคะ นี่ไปละชาวราชบุรีและจังหวัดใกล้เคียงก็แวะมาเจอได้นะคะเราถ้าเกิดว่าจะไปก็คือได้ตั้งแต่ประมาณ10 โมงเลย
เออไปแห่แหนกันนะ
ไปแห่ไปช่วยกันลำนะไปช่วยกันลำด้วย
อืม
เกิดนัชนะฉันใดจะได้เป็นนางฟ้าไปแล้วนะ โมชาล่าไลน์เอ้ย DM มาบอกคุณยายด้วยนะ บ๊ายบายไปละจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เอา อ่ะอันนี้ล็อกของบ้านเอาแคปอ่ะ บาย